สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองอย่างละเอียด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Ichimoku นะครับเป็นระบบเทรดแม่บ้านญี่ปุ่นสไตล์ของผมผมก็จะทำให้ตัวเมฆเนี่ยเป็นสีเงินกับสีทอง เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าผมมีวิธีการตั้งค่าอย่างไร ซึ่งผมก็จะสอนวิธีการตั้งค่าทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ในมือถือนะครับอย่างละเอียดเลยนะ เดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยนะครับอ่าก่อนอื่นก็เปิดกราฟขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรม MT4 ขึ้นมา ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ เปิดกราฟมาแล้วเนี่ยมันจะหน้าตาแบบนี้อ่ะมันจะเป็นสีดำกับสีเขียวแบบนี้ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาปรับแต่งให้มันสวยงามก่อนให้เป็นเหมือนผมก่อนนะอ่ะของผมมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องปรับก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมปรับอย่างไร ก่อนอื่นก็มาคลิกขวาที่ว่างนะครับ คลิกขวาที่ว่างนะ แล้วก็เลือกตรง property นะครับ ตรงนี้ ปั๊บนี่มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ color นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับสีกันตรงนี้ก่อนนะอ่า background เนี่ยของผมเป็นสีขาวใช่ไหมเมื่อกี้เป็นสีขาว เราก็มาปรับตรงนี้ให้มาเป็นสีขาวนะครับปั๊บนะครับ foreground ก็เป็นสีดำนะครับ grid ปล่อยช่างมันนะครับอ่า grid ก็คือเส้นตารางนะครับ bar up เป็นสีดำนะครับ bar down ก็เป็นสีดำนะครับ bull candle นะให้เป็นสีเขียวนะครับ bear candle นะให้เป็นสีแดงนะครับตรงนี้ ปั๊บสีแดง อ่าโอเคโอเคโอเค อ่าที่เหลือก็กดโอเค ปั๊บมันจะได้กราฟหน้าตาขึ้นมาแบบนี้อ้าว ทำไมไม่เห็นเป็นสีแดงเลยนะครับซูมก่อนนะครับซูมก่อนปั๊บปั๊บซูมแล้วก็ยังไม่เป็นเพราะอะไรนะครับให้มาคลิกตรงนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้กราฟของเราเนี่ยยังเป็น bar chart อยู่เราต้องปรับให้เป็น candlestick นะครับก็คือตัวกลางนี่กดไปทีนึงปั๊บอ่าแบบนี้ก็จะได้แท่งเขียวแท่งแดงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทีนี้นะผมไม่ชอบตัวตารางเท่าไหร่นะผมจะเอาตารางออกนะครับทำอย่างไรก็คลิกขวาที่ว่างเหมือนเดิมนะครับ ปั๊บกดที่ property อ่าเมื่อกี้เราปรับตรง color เรียบร้อยแล้วนะครับสีเนี่ยเราปรับเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาปรับตรง common กันบ้าง นะครับตารางเนี่ยผมไม่เอานะครับเนี่ย show grid นะ grid ก็คือตารางไม่เอาเพราะฉะนั้นก็ต้องติ๊กออกนะครับ ติ๊กออกนะครับเส้น arc line นะครับเอาไว้โชว์ค่า spread เราก็ต้องติ๊กเพิ่มเข้าไปนะครับปั๊บนะครับอันนี้กดโอเคติ๊ก ติ๊กอันนี้ด้วยนะครับอ่าติ๊กอันนี้อันนี้อันนี้นะครับ อันนี้อันนี้ โอ เอช แอล ซี นะครับ Open High Low Cost นะครับ อ่า เอาไว้บอกจุดสูงต่ำจุดราคาเปิดราคาปิดของแท่งเทียนนะครับ ก็กดโอเคไป ปั๊บเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้แล้วนะฮะโอเคไหมฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้กราฟพื้นฐานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเซตค่า Ichimoku นะครับ วิธีการเซตค่า Ichimoku เราก็ต้องไปเพิ่ม indicator นะครับ เพิ่ม indicator ที่ไหนนะครับ ให้มาเพิ่มที่ตรงนี้นะฮะ indicator list นะครับนี่บริเวณนี้กดไปที่นึงนะครับ Ichimoku นะครับจะเป็น indicator ที่เทรดตามเทรนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกคำว่า trend นะครับ trend แล้วก็หาคำว่า Ichimoku นะอยู่ตรงนี้นะครับ Ichimoku นะครับ กดไปหนึ่งที อ่า อันนี้ผมตั้งค่าให้มันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารีเซ็ตกันใหม่นะครับ มารีเซ็ตทั้งหมดแล้วนะครับ ผมมีวิธีการตั้งค่าอย่างไร เทนกันเซนกับคิจุนเซนนะครับสองเส้นบนนะ ผมให้เป็นเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินอยู่แล้ว ขนาดหนาๆหน่อยเอาเบอร์สองนะครับ จะได้เห็นชัดๆ จะได้เห็นชัดๆนะครับ Chikou Span ของผมจะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นสีดำตรงนี้ปั๊บขนาดเอาบางๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันรกตานะตัว Chikou Span ที่เหลือนะครับ up คุโมะกับ down คุโมะตรงนี้คือตัวเมฆแน่นอนครับผม ระบบของผมก็ต้องเป็นเมฆเงินเมฆทองนะฮะตามฮวงจุ้ยเลยครับผมเมฆเงินเมฆทองนะครับ ต้องเป็น gold gold เท่านั้นนะครับ แล้วก็นี่ต้องเป็น silver นะครับอ่า silver ตรงนี้ปั๊บนะครับ ขนาดใหญ่ที่สุดนะ เอาหนาที่สุดเลย ตรงนี้ปั๊บเรียบร้อยนะครับผมนี่ตรง color นะครับพารามิเตอร์ปรับแต่งอะไรไหมไม่ปรับนะครับ ปรับแค่สีก็พอนะครับ ปรับแค่สีก็พอ ปรับตามนี้เลยนะครับ เมื่อปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค ปั๊บโอเค ทีนี้เราก็จะได้ระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับเหนือเมฆเน้น buy ใต้เมฆเน้น sell นะครับอยู่ในเมฆไม่เทรดเล่นง่ายๆนะครับเห็นจากเมฆตรงนี้เป็นแนวโน้มขาลงแล้วก็เข้า sell อย่างเดียว เห็นแล้วเห็นว่าราคาอยู่ใต้เมฆแล้วก็เข้า sell อย่างเดียว sell เป็นเงิน buy เป็นทองนี่นะครับผมอ่าทีนี้เมื่อเราเซตค่าตัว Ichimoku เสร็จแล้วเนี่ยในการเทรดในคอมเนี่ยถ้าเราจะไปเพิ่มคู่สกุลเงินอื่น อย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่คู่สกุลเงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย แต่ว่าถ้าผมเปิดคู่อื่น อ้าว จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ เปิดคู่อื่นมันยังเป็นสีดำกับสีเขียวแบบนี้อยู่ ผมต้องทำยังไงนะครับ ผมขี้เกียจมาตั้งค่าทีละขั้นทีละขั้นแบบนี้ผมต้องทำอย่างไร มีวิธีการอยู่นะครับ อ่า มีวิธีการอยู่ก็คือให้เรามาที่หน้าต่างที่เราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะเอาอันเนี้ยไปเพิ่มทุกตัวเลยทำอย่างไร วิธีของผมก็คือการ save template นะครับ ให้คลิกขวาที่ว่างเหมือนเดิมนะฮะ ให้คลิกขวาที่ว่างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ แล้วมาตรงที่ template ตรงนี้ อ่ะ แล้วกด save template กด Save Template ที่ตรงนี้นะครับปั๊บอ่ากด Save Template สมมุติผมจะตั้งชื่อตรงนี้ว่าตัว แปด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  นะ สมมุตินะ ตั้งชื่อว่า แปดแปดแปด แล้วก็กด Save ไว้ ปั๊บ ทีนี้ผมก็จะ save template เนี่ยหน้านี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อผมเปิดคู่อื่น ปั๊บ เมื่อผมเปิดคู่อื่น อย่างเช่นคู่ จี ยู เนี่ย ผมก็แค่คลิกขวา คลิกขวามานะครับ กดที่ template แล้วก็เลือกตัว แปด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  ที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ กดไปทีหนึ่ง ปั๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตา Ichimoku ในรูปแบบเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน สีเดียวกัน เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือวิธีการตั้งค่าในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีนิดนึงนะครับ แล้วก็มีนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เทรดในคอมนะครับ มีคำถามว่าอาจารย์เนี่ยทำไมตัวเมฆเนี่ยมันถึงได้ติดกับราคาแบบนี้ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ วิธีการของผมก็คือให้มาติ๊กที่ตรงนี้ครับนี่ ให้มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับเนี่ยสีแดงๆตรงนี้นะครับ ให้มัน shift back ไปด้านหลังนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ตอนนี้แท่งเทียนเนี่ยมันติดกับราคาใช่ไหมครับ กดตรงนี้ไปทีหนึ่งนะครับ ปั๊บนะ อ่า แบบนี้มันจะได้ดูกราฟง่ายๆนะครับ มันจะได้ดูกราฟง่ายๆนี้แล้วก็เซฟอันนี้แล้วก็ไปเพิ่มทุกคู่สกุลเงินเลยนะ วิธีการเพิ่มคู่สกุลเงินก็กด Ctrl M ขึ้นมา อ่า กด Ctrl บวก M นะครับ สมมุติว่าผมจะเพิ่มคู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ ก็คลิกขวา แล้วก็กดที่ Chart Window ตรงนี้นะครับ คลิกขวากดที่ Chart Window ปั๊บ มันก็จะได้หน้าตาสีดำสีเขียวแบบนี้ เหมือนเดิมครับผม แล้วก็คลิกขวานะครับ Template แล้วก็เลือกตัว แปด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  ปั๊บ เรียบร้อย มันก็จะได้หน้าตา Ichimoku เนี่ย แบบเดียวกันกับที่เราตั้งค่าเลย เหมือนกันเลยนะ เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ นี่ ยู แคท เหมือนกันนะ จี ยู เหมือนกัน ยู เจ เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือวิธีการตั้งค่าตัวเมฆเงิน เมฆทองในคอมพิวเตอร์นะ ทีนี้เรามาดูกันในโทรศัพท์มือถือกันบ้างนะครับ อ่า หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยครับผม มา หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยนะครับ เปิดแอป MT4 ขึ้นมานะครับ แอป MT4 นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ อ่า ไปดาวน์โหลดมานะครับ เลือกสักคู่สกุลเงินหนึ่งสมมุติผมเลือก อ่า ยู เจ ก็แล้วกันนะครับ เลือก ยู เจ กดเปิดกราฟมา อ่า แบบนี้ อ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องตั้งค่าตัวแท่งเทียนก่อนเนาะว่ามีวิธีการตั้งค่าอย่างไร ก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ นี่ตัวด้านบนนี้นะ แล้วก็เลือกตรงการตั้งค่า ปั๊บ การตั้งค่า ตั้งค่าตามผมเลยก็ได้นะครับ ตามนี้นะ เลือกตรงไหน จะปรับสีก็นี่ไงครับ ชุดสี ตรงนี้นะครับ ตัว Android กับ iOS เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็วิธีการก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็เลือกตรงสีตรงนี้ ปั๊บ ก็อยากให้เป็นสีอะไรก็จัดเลยนะครับ ผมให้พื้นหลังเป็นสีขาว พื้นหน้าสีดำนะครับ เส้นตารางก็สีจางๆนะ วอลลุ่มสีเขียว แท่งราคาขึ้นสีดำ แท่งราคาลงสีดำ แท่งเทียนเป็นแท่งแท่งทองนะครับ ขึ้นเนี่ยเป็นทอง ลงเนี่ยเป็นเงิน เส้นกราฟสีดำนะ ราคา bid ราคา ask ก็เป็นเส้นแดงเส้นน้ำเงินนะครับ Stop Level สีแดง อ่า อันนี้คือการตั้งค่าของผมนะครับ แบบนี้เลย กดเสร็จสิ้นนะครับ ปึ๊บทีนี้จะเพิ่มตัวเมฆเงินเมฆทองเนี่ยทำอย่างไรนะครับก็คลิกที่ว่างครับผมแล้วก็เลือกตรง F เนี่ยตรงฟังก์ชันนะครับ F เนี่ย ปั๊บนะครับแล้วก็หาตัว Ichimoku นะครับ Ichimoku อยู่ไหนนี่อยู่นี่ นะอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวที่สี่เนี่ย อ่าเลือกตัว Ichimoku ทีนี้มาปรับ มาปรับนะครับเทนกันเซนเก้าเหมือนเดิมเลยเทนกันเซนคิจุนเซนเซนโคสแปนบีอะไรเนี่ยไม่ต้องปรับนะครับปรับแค่สีก็พอถ้าเป็น Android นะครับอย่าลืมติ๊กตรงคำว่า fill ด้วยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงคำว่า fill อย่าลืมติ๊กด้วยนะครับอ่าเทนกันเซนนะครับขนาดเบอร์หนึ่งคิจุนเซนขนาดเบอร์หนึ่งนะผมให้เป็นเส้นแดงเส้นน้ำเงินนะครับอัพคุโมะก็คือเมฆขาขึ้นก็เป็นเมฆทองทีนี้ตรงนี้เป็นเบอร์สี่นะครับแต่ผมกด fill ไปแล้วมันเติมเมฆให้เต็มแล้วนะครับถ้าเป็น iOS เนี่ยมันจะไม่มีคำว่า fill ก็ให้กดพิกเซลเนี่ยให้เป็นสี่เลยให้เอาหนาที่สุดเลยนะครับดาวคุโมะก็เอาหนาสุดเลยนะครับปั๊บนะ แล้วก็ตัวชิโคสแปนเนี่ยผมให้เป็นเส้นสีดำนะครับตรงนี้ อ่าสีดำนะอ่าผมเบอร์นี้นะผมใช้เบอร์นี้นะครับสีทองนะใช้เบอร์นี้ส่วนสีเงินก็ใช้เบอร์นี้นะครับถ้าใครอยากตั้งค่าตามผมนะ โอเคเลเวลไม่ต้องนะครับกดเสร็จสิ้น ปั๊บนะเรียบร้อยแล้วนะครับได้เมฆเงินเมฆทองมาเหมือนกันนะครับวิธีการเทรดก็เหมือนกับในคอมพิวเตอร์เลยก็คืออยู่เหนือเมฆเน้น buy อยู่ใต้เมฆเน้น sell อยู่ในเมฆ sideway ไม่เทรดนะครับหลักการเดียวกันเลยแต่ถ้าให้ผมแนะนำผมก็แนะนำให้เทรดในคอมพิวเตอร์จะดีที่สุดนะครับผมลงสวยเลยนะครับ ยู เจ อ่าก็แบบนี้เป็นต้นนะครับและนี่ก็คือวิธีการตั้งค่า setting ระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองหรือตัว Ichimoku นะครับตามแบบฉบับของผมครูแบงค์นะครับก็ประมาณนี้นะก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องครูแบงค์สอนเทรดด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการมาสอน Forex แบบนี้เป็นประจำนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจครูแบงค์สอนเทรดด้วยนะครับเพราะว่าบางทีในช่อง YouTube เนี่ยผมลงคลิปช้าก็ไปดูในแฟนเพจเพราะว่าผมไลฟ์ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ลงคอนเทนต์ค่อนข้างบ่อยกว่าใน YouTube ก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ